บเยอะจัดเลยห้าตัวนะครับน้องๆไอ้เหี้ยเอ้ย
กูว่าเล่นไม่จบเกมไอ้เหี้ยเล่นแป๊บนึงแม่งออกอีกเล่นแป๊บนึงก็ออกอีกไอ้ห่า
เอาแล้วนะพร้อมไป let's go
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันตั้งไมค์เลย
ตั้งไหมไม่ไม่เป็นไรเราตั้งตัวก่อน
เอา ตั้งใหม่เลยวะตั้งข้างในก็ได้
โอ้ยโอ
ตั้งข้างในตั้งข้าง้ในได้
ย โอ้ย ไอ้ตัวทีทำรถบังคับอยู่ไอ้เหี้ย เอาป่ะเอ็มหกหมื่นห้า
โอ้โหไอ้สัตว์คุณซื้อมอเตอร์ไซค์ดีกว่ามั้งเวฟไอ้เหี้ย
กูเนี่ยกูก็คิดอยู่ว่ากูจะขายรวบสองคันแล้วไปดาวฮาร์เลย์เนี่ยไอ้สัตว์ แขนนึงบดีเหี้ย
ก็ได้นะแสนหนึ่ง
เออดิเพื่ออะไรกูเล่นเพื่ออะไร
มันก็ลงทุนเกิน
มึงต้องเข้าใจนะความเร็วอ่ะเพื่อน
เฮ้ยตัวตัวสีชมพูไปไหนเนี่ย
แล้วตัวกูสีอะไรเนี่ย
นิวผมเปิดประตูพวกพี่แล้ว
อันนี้มีใคร อันอันนี้มีใครบ้างนี่
นิว ไอ้นิวอ่ะ
เดินไปแล้ว
นิวอยู่นี่พี่
เขานำคุณไปตั้ง
เอ้ยเอ็มผีผีผีเอ็มผี
เป็นสิบเก้าแล้ว
หยอกหยอกหยอก
ที่ไหน
ไอ้นิวแม่งวิ่งหน้าตั้งเลยไอ้จัน กูเห็น
ดีดีไอสีฟ้า ดีดีไอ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 สีฟ้าสีฟ้านี่เป็น
พี่โน้ต พี่โน้ต
X นะ
พี่โน้ตพี่โน้ตผม
โอเคครับเอ็กซ์ครับ
พี่โน้ตพี่โน้ตผมรู้เลยว่าใครจะเป็นคนหาหาของให้ไอเอ็ก
เดี๋ยวจะ
อันนี้ที่ต่อทะเบียนใช่ป่ะ
ไอเอ็กหาของให้
เออเออเออ
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราระวังเท้า
นั่นแหละเดี๋ยวฉันจะได้เอารถไป
ต่อทะเบียน
พูดมากไอ้เหี้ยเล่นเกมก่อน
น่าจะสองคันนะครับ ได้เลยครับ
มีบ้างข้างบนอ่ะ
เฮ้ย
ไปไหนกันหมดแล้วนี่ อุ้ยเหี้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาสายชาร์จออกก่อนไอ้เหี้ยชาร์จหูฟังอยู่ลืมชาร์จเมื่อคืน
เดินไม่ตามกันเลย ใครไปห้องไหนบ้างวะเนี่ย
อืม อันนี้อะไร
ไอ้เหี้ยปากมันไม่ค่อยขยับเลยวะเอ็มไหนลองพูดดิ
ขยับ
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะอยากอยากยัง
เออจ้าโอเคขยับแล้ว
ห้องขวาดูยังเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงมีของ
นี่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 กล่องเบลเลอร์เลยกล่องเบลเลอร์เลย
กอง นี่ต้องมาช่วยกันยก
ช่วยเอ็กยกช่วยเอ็กยก
ไอ้ ปาไปเร็ว ลงบันได พี่โน้ตหันมาช่วยหน่อยอ๋อพี่โน้ตยกไปเหรอ
นิว นิวแม่งสายเปิดจริงๆว่ะ
พี่โน้ตหลบพี่โน้ตหลบ
เฮ้ยตัวอะไรพี่ตัวอะไรเออเฮ้ยนี่เสียงอะไรอ่ะ
นิว
ลากมา
นิวแม่งหลอนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลนลนลน
ไปสองหมื่นแล้วไปผ่านแล้วไป
นิวแม่งเฮ้ยโอ
ไอเอ็มมึงเอาไอ้เหี้ยเอ็ม
้เอ้ย โอ้โห
ไอ้ควย เนี่ย
ขอโทษ
เข้าใจยังว่าทำไมต้องด่าแม่งเนี่ย
ขอโทษเดี๋ยวเวลา
ไอสัตว์ไม่เคยเข็นให้มันดีเลย
เนี่ย บอกรถแรงรถแรง
ไอ
ปะ
ไอเอาไป
ใครจับใครจับอยู่เนี่ย
กูจับเองอะมีอะไรปะ
ไม่มีนะเฮ้ย
เออเดี๋ยวหล่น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 
ไอ้ดีไอ้ดีแม่งพลังเหลือน้อยอยู่คนเดียวเลย
เออก็พี่ก็ผมเพิ่งเข้า
อ่อนหัด
เอาเลื่อนไปดิเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรกูกูเก่ง
ไอ้เหี้ยมึงแค่โดนผีเตะตามึงก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วดูดิ
พี่พี่ออกมาจากระยะมันพี่ออกมาจากระยะ
มันแห่
ดูดิมีทั้งสี่ตัวสี่ตัว
มันพี่
เฮ้ยไหนไหนไม่ยืนเรียงแถวดิไหนยืนเรียงแถวดินี่ยืนยืนเรียงแถวยืนยืนเรียงแถวพี่อัดวิดีโออยู่ไหนยืนเรียงแถวดิ
มันแห่ที
นิวเอาไปไหนวะ
ไอ้นิวไอ้นิวฟังรู้เรื่องมั้ยเนี่ย
ผมอัด
โอ้โหนิวไม่ฟัง
อะไรอะไรพี่
พี่อัด
พี่เลยไหนยืนเรียงแถวดิ
พี่อัดพี่อัดวิดีโอผมอัดพี่ได้ป่ะ
อ่ะสีดำสี
เฮ้ย
สีดำชื่ออะไร
อะ
เฮียยกพี่โน้ตไม่ได้หรอ
อะไร
สีดำชื่ออะไร
สีดำชิดดี้
สีฟ้า เอาลืมสีตัวเองอีก
โอ้เอ็ก
เอ๊ะ
ผมว่า ผมว่าช็อตไปแล้วล่ะ
เฮ้ยไอเอ็มมึงเตะเหรียญทำไมเนี่ย
มึงออกมาทำไมอ่ะ
เงินเงินมันน้อยไงเงินมันน้อยไง
น้อยตอนนี้เหรอ
ผมผมว่าผมว่าตาเอ็กช็อตไปแล้วอ่ะดูดิ
เออมาเอ็กช็อตเปล่า
ไม่เอ็กช็อต
ไปต่อ
ไป
เออ
ไม่ช็อต
ชีวิตก็ได้
ไปนิ้วเราไปกันดีกว่า
ไปพี่ลุย
ห้องขวา
มึงวิ่งช้าๆดิเดี๋ยวก็โดน
เฮ้ยพี่พี่ผมโดนอะไรอ่ะพี่ผมโดนอะไรพี่
นั่นไง
เป็นไงลุยนิวลุย
พี่ผมโดนอะไรพี่
โดนลุม
เสียงเสียงคนตลกอ่ะ
เสียงตลกจัด
เป็นไงเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินเลยว่าลุยลุยเข้าคนแรกเลย
อ้าว
ค้างเอาค้างค้าง
มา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 ห้องนี้มามามา ห้องนี้ดิ
เข้าเข้าพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นสองก่อนแป๊บนึง
เจอผีเลยวะพี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็มดีดีมามาจับมาจับ
อ๋อค้นไปแล้วนี่
จับอะไรพี่
นี่นี่เดี๋ยวพี่ส่งลงไปข้างล่าง
เฮ้ยอะไร อะไรวะ
เฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน
เร็ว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  พี่ถือมาแล้วพี่ถือมาแล้ว
เอาดิ
จับข้างล่างจับข้างล่างจับข้างล่าง
มามามาส่งมาส่งมา
ไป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 เลยไปเลย เอาลงหินอยู่ในลูกเย็นน่ะไม่กูอยากมีเสียงพูดแบบมึงไงโอ้โห
อ่ะดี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 อ่ะ ดีดี
ไปฮะ
นี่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 
กล่องวะพี่
มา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 
ไปไปดิ
กูกดให้มันเต้นแล้วเอ้า
เออ
เฮ้ยเอาพี่โดนอะไรฮะพี่โดนอะไร
เฮ้ยนิ้ว
พี่เป็นไร
ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่เป็นไร
ใครตายวะนิว
พี่
ใครตาย
เสียงอะไร
เอ๊ะ
ไม่มีพี่
ไอหัวกะโหลก
ไม่มีใครตาย
ไอหัวกะโหลก
ไอ้กระโหลกใหญ่กระโหลกใหญ่
ไอกะโหลกใหญ่เมื่อกี้ผ่านไปผ่านไปผ่าใครพาไปวะไอนี่เอ็มเหรอ
พี่เอ็ม
เอ็มพาไปเหรอ
เอ็กแอบไว้เอ็กแอบไว้
นิ่งไว้
จะไม่พูด
นิ่งไว้
ปล่อยปล่อยพีเอ็มโดนคนเดียว
เอาเอ็มตายเหรอ
เออ อ้าวไอเอ็มตาย
โตไอสัตว์แล้วทำเป็นห้าวว่าเลือดเยอะไอเวน
ผู้แข็งแกร่งผู้แข็งแกร่ง
เฮียมายกกอง
เกือบตาย
มายกกองยกไม่ไหว
ยกกล่องยกกล่อง
ไปไปยกขึ้นไป ผ่านแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่ยังหาจุดสองไม่เจอเลยยังหาจุดสองไม่เจอเลย
อันนี้ ไปดิเดินไปดิพี่
แม่งแล้วหลุม
ผมว่าอยู่ผมผมว่าตรงไปนี่
เฮ้ยสองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้ว
นี่นี่นี่ข้างหลังนี่
เออประตูไหนไม่เปิดอ่ะอันนั้นแหละเออนี่แหละนี่แหละประตูไม่เปิด
เฮ้ยประตูเปิดเลย
มานี่มานี่มานี่เลยนี่เลย
ข้างในพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าล่วงลงไปนะบันไลนะ
อย่าบอกนะมันมาไอ้เหี้ยกูไม่มีที่หลบนะ
โอ้โหแล้วกูจะหลบตรงไหนอะเนี่ย
โอ้ไม่มีที่หลบนะ อ๋อเอ้ยไม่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 หรือหรือไปผีผีมันผีมันไม่เข้าจุดสองเว้ย
แต่เอ็ก แต่เอ็กหันหลังมาดิ
ใช่เหรอพี่พี่โน้ตพี่โน้ตมั่วมันเนี่ย
มัวมัว
โธ่
อ้าว เฮ้ยมันมามันมาเอาดิมาดิ
เฮ้ยพี่โน้ตอย่าแย่งดูนี่ดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
พี่โน้ตแม่งแย่งกู
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูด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 
ไอ้นิว ไอ้นิวตายแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยนิวไม่ตายนิวไม่ตายนิววิ่ง
ไอ้นิวตายยังเนี่ย
ไอ้นิวไปแล้วเหรอ
หนีอยู่ไม่ตายไม่ตาย มันวิ่ง
อ๋อนึกว่าไปแล้วนึกว่าไปหวัน
เฮ้ยเลยเฮ้ยเร็วเร็วเอาของของของเร็ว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 
เร็ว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 มาเร็ว
เร็ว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  หยิบกล่องหยิบกล่อง
อ้าวแล้วสี่เหลี่ยมไปไหนอะ
พี่มี
หยิบกล่องเฮ้ยมันมามันมามันมาข้างหลังข้างหลัง
พี่มีของอยู่ข้างล่างนี้พี่
กูไปละ
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
เอาละ เอา โดนอะไรอ่ะ เอา พี่โน้ต
พี่อะพี่อะตกลาวาแล้วเองไปโดนอะไรวะ
ผมโดนรถพี่ชนอ่ะตายเลย ไอ้แล้วคือพี่จะตกอ่ะแล้วแล้วแล้วพี่ผลักรถอ่ะ
ไอ้กระจายเลย
ไอ้เหี้ยรถแม่งชนผมตายเลย
ไอ้เหี้ยกระจายเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ก็เหี้ยเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย กลัวสุดฤทธิ์เลยเมื่อกี้
ข้างบนพี่
แม่งเอ้ย
ผมเห็นมันลงไปข้างล่าง
ไม่ได้ตะเบ
ใช่พี่ไปเครื่องวน
เดี๋ยวคอยดู
คิดว่าลงไปข้างล่างแล้วอะ
เดี๋ยวคอยดู
โอ้
ทำไมใครพี่โน้ตตายเหรอ
ฉีดโดน
ตาย
ไอ้ดีด้วยยังไม่เห็นยังไม่มีใครเห็นไอ้ดีกัน
อ่อนเลย
เออ
ทำไมของเหลือพันเดียวเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวทำไมพี่โนนพี่ดีตายสู้ตายโง่เลยพี่
ไปหาจุดสองก่อนไหม
จุดสองอยู่ตรงไหน
ไม่งั้นจุดสองอ่ะ
ไอ้สัตว์
นี่พี่จุดสอง
เออเออ เดี๋ยวของวางลงก่อน
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งลอยมา
ทำไมรถมันชนแรงจังวะพี่
ผ่าน
เออ พี่พี่ชนเองแล้วเองตายเลยนะเออ
ยี่แม่งชนตายเลยอะ
เปิดเปิดให้กูหน่อย
ตายสองเลย
เฮ้ยข้างล่างมีของเยอะเต็ก
ข้างล่างมีของของเยอะของเยอะ
พี่พี่ผมได้ยินเสียงพี่
เออสู้แม่งสู้แม่งเลย
เดี๋ยวค่อย
ใจผมไม่ถึงพี่
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย ลงแบงล่างนึงลงแบงล่างข้างล่างของเยอะ
ที่ผมเห็นมันลอยผ่านอยู่นะ
ไอ้นี่ ไอ้นิวก็ไม่ไปด้วยไง
ไอ้นิวมันไม่กล้าไป
เฮ้ยตัวอะไรเสียงอะไรอ่ะ
เหี้ยก็หลอนเลยนิว
โอ้ยนิวพาปุหลอนเลย
เฮียนี่เขาหล่อนเฮียเลยแหละ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นิวมึง
อะไรอะ
มึงไม่ต้องหลอน
ไม่ต้องหลอนสิ
อุ้ย
ขอโทษ
เฮ้ยพี่ตัวอ้ายแมลงมาไอ้สี่ขาไอ้สี่ขา
เอาเฮ้ย
เอ้า เอ้าไอเวนนี่แม่ง
นิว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 เอารถเข็นเข็นมาตรงนู้นก่อนเข็นมาข้างล่างหน่อย
ตรงไหนพี่
ข้างล่างเหรอพี่
ข้างล่างมาล่าง
เอ็กตามติด
นิวเก็บรถเข็นข้างล่าง
เฮ้ยไอ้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 ปีตัวปืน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 วะ ตัวปืนตัวปืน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 
มึงบอกไปกูก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เอาไปไหนนะเวียนขึ้นบนเหรอ
หมดเลยครับเรา นิว
ครับพี่
ยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่
เอาปืนไปยังอ่ะ
ผมมันไม่รู้กันพี่แต่มันอยู่ตรงซอกนู้นอะ
ที่หายแล้ว
นิวก็ไปดูหน่อย
เดี๋ยวพี่ พี่รอผมแป๊บ
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
ขอขอย่องย่องเลยกัน
ไม่อยู่แล้ว
พี่พี่พี่เอ็กปล่อยก็ได้นะ
ผมมาแล้วพี่
เอ้ยน้องไม่เห็นทางกูเดินตกท่อซะเนาะกู
ทำไมเราต้องมาตายพร้อมกันด้วย
อุ้ยเหลือสี่พัน
ตายพร้อมกันเมื่อไหร่พี่เข็นชนเองตาย
เฮ้ย นี่มา
เออแล้วพี่ชนผมอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยตายคู่เลย
พี่
นิวมันช้า
พี่ถ้ารถ
ไม่ของออฟคือพี่จะตก
ไม่มีนะ
ถ้ารถล่วงทำไมอะพี่
ใช่ป่ะ
ฮะ
นี่
พี่จะตกลาวาใช่ป่ะ
ยินดีต้อนรับสองหนุ่ม
เออพี่พี่พี่รีบวิ่งไงแล้วพี่ไม่ได้มองข้างหลังว่ามันตามมาไหมแล้วขาพี่ตกลาวา
อยากเข้าไปนะ
<laughs> แล้ว
โคตรเศร้าเลย
ตาย
แล้วผมกระจายเลยอ่ะโอ้โหพี่ชน
โห ตายคู่เลย
เฮ้ยเราจะเกิดยังเราจะเกิดป่ะ
เกิดเกิดเกิด มาแล้วครับผ
มาแล้ว
มาแล้ว
มเติมพลังหน่อย
กูมาแล
ครับ
เลือดเลือด้
ว
เติมพลังหน่อย
เลือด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 
มา
ไอ้เหี้ยพี่โน้ตแม่งเข็นรถชนกูตายไอ้สัส
เออใช่
ไอ้เหี้ย
นี่ ไอ้นี่หันหลัง
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีสุดฤทธิ์
ไอ้นี่หันหลัง
กู
เลยกูตกลาวาแล้วแล้วเข็นชนไอ้นี่ตาย
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเลือดให้ดีหน่อยเลือดให้ดีหน่อย
ไม่คือ คือคือประเด็นน่ะกูวิ่งกระโดดแซงรถพี่โน้ตมาพี่โน้ตเข็นชนกูเฉย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ข้างล่างข้างล่างยังมีอีกป่ะ
ผมเห็นระเบิดเลย
ไปเลยกูไปเลยเมื่อกี้
ข้างล่างยังมีอีกป่ะข้างล่างยังมีอีกป่ะ
ข้างล่างมีของอยู่ข้างล่างมีของอยู่มีโถมีโถ
ลงดิลงดิ เอ้าลงไปข้างล่างเลยเหรอ
อันนี้เราไปทางลัดอ่ะเป็นแล้วก็ไปทางลัดพี่โน้ตเขียนออกมานะ
โอ้โหแล้วไม้เฮียนี่จะออกยังไง
ออกได้ ไปทางนี้ไงขวามือ
อ๋ออ๋อเป็นทางลัดเหรอ
ไป กูจะดูนะไอ้นิวเขียนแตกกูจะด่ามัน
เงานิวกูไม่
มาแล้ว
ช่วยมึงละ
งั้นผมปล่อย
ครับ
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ดิวมึงอย่าทิ้งอย่างนี้ดิเฮียน่ากลัว ไอ้เฮียแม่งไอ้ดิวแม่งทิ้งเลยสัตว์
เรื่องยาบ
นิวบอกเน้นเน้นเป็นเป็นฝ่าย support เว้ย
ขึ้นไปขึ้นไป เหมือนนิวมันจะไม่รับผิดชอบอะแม่งทิ้งเลย
เฮ้ยพี่ตัวปืนมาพี่ อุ้ยบู
ฮะ
ตัวปืนมาพี่ตัวปืนอยู่ตรงนั้นเลยพี่
ไหน
เอาถุงยิงนะ
ไหน
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหพี่แล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแล้ววิ่งแย่งกัน
วิ่งตัวนั้นก็เหี้ยเลย ไปแล้วกูใต้เก้าอี้ก่อนเลย
เอ็มเอ็มเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้ห่าจุดสามยังไม่เจอเลยสัตว์
ใครโดนอ่ะใครโดน
ใครโดนพี่
เดี๋ยวปิดประตูให้ใครเข้าไปใน
พี่เอ็ม
เฮ้ยมาแล้ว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 
เกมปิดประตูให้
อุ้ย เฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็มรอให้มันตกตกบันไดรอให้มันตกบันได เฮ้ยทุกคนทุกคนรอข้างล่างนะรอให้ลุงตกลุงล้มตกบันได เอ็มเอ็มเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่รอ รอให้มันตกบันได
เอาดีๆพี่ล่อมันเดี๋ยวล่อพี่ก่อน
กูรอกูก่อนเนี่ยแหละ
เฮ้ยโอ้ยไอไอนิ้วปืนอยู่บนหัวมึงเลย ใช่เหรอพี่ เออ
เฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็มถอยมาถอยมามันมาแล้ว
แอบแอบ
ว้ายไป
อุ้ยประตูกระจายเลย มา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 อุ้ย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 เอ็ม
อ้าวกูโผล่ขึ้นมาได้ไงนี่เอาเอาเอา
มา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  มากูรอให้มึงเอาเอ็มมันกลับไปแล้วว่ะ
ไหนอยู่ไหนวะ ผมก็หายเลยพี่ อยู่ไหน
พี่ล่อเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา
ไอ้นิวแล้วมึงไม่หลบกูกูลงไม่ทัน
รอที่จะเชือดคุณอยู่
ไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดินกูกำลังเดินลงติดไอ้นิวไอ้เหี้ยเอ้ยกลายเป็นโอ้โหเหลือแต่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังระวังระวังลุงมาลุงมา
ผม
หัว
ผมขอโทษครับพี่
ไอ้สัตว์
พี่พี่หลบ
นิวนิวลุงมาลุงมานิวลุงมา
ก็เหี้ยเลย
ลุงมา
ลงลงลง
เดี๋ยวผมเอา
เอ็มเอ็มเอ็มล่อล่อล่อให้มันตกเฮ้ยเราเราเรารอรอจับทุ่ม
เดี๋ยวผมเอานี่เอง
ไอ้สัตว์แม่งโอ้เหี้ยหงุดหงิดเลย
ลุง ให้ลุงล้ม เอ็มเอาเอาเอาหัวไอ้นี่ดิ
และไอ้เหี้ยลุงแม่งหันปืนมาพอดีเลยเหี้ยหลบไม่ทันแล้ว
เอ็มเอาหัวดิวนิวล่อดิเอ็มเอาหัวดิวล่อ เอ้ย
โหนิวเลือดเหลือแค่นั้นไปมอบไป
เอาหัวหัวดีล่อ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเว้ยไอ้นิวอยู่ข้างหลังอยู่หลังมึงอะ
เฮ้ยไอหัวกะโหลกมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นั่นเออหลบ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 อยู่หลังนั่นแหละกูโดนตรงนั้นแหละ
เฮ้ยหัวกะโหลกมาหัวกะโหลกมา
ลง
นั่นแหละ พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันเอ้ยหัวกะโหลกลงมาล่างแอบแอบแอบนิวแอบ แอบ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  ชิบหายละมีทั้งลุงทั้งกะโหลก
เยอะจะไปยังไงเนี่ย
ยังคุย เออ โอ้โหแล้วลุงแม่งยืนเฝ้าไอเอ็มขึ้นไปเพื่อน
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงลงไปแล้วลงไปลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
แล้วกระโหลกอะพี่
เอ้ยถ้ามึงถ้ามึงหมอบอะลุงมันก็เห็นนะเว้ย
ลงแล้ว
ใครก็ทำเหี้ยอยู่ในตู้เนี่ย
พี่โน้ตไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
ที่กลัว
ไปไหนแล้ววะ
เฮียนึกว่าก้อนขี้มูกอยู่ในลิ้นชักไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้ว
นิวนิวนิวเติมเลือดนิวนิวเติมเลือดก่อน นิวหันหลัง
ครับพี่
โอ้
หันหลัง
สง
วาย
แสดงว่านิวก็โดนยิงตอนตอนไอ้นี่เหมือนกันนะเด็กเฉียวเฉียวอ่ะ
ไม่ผมเอาเลือดเอาเลือดให้พี่โน้ตพี่
วาย
อ๋อไม่น่าให้คนแบบนั้นเลยนะเชื่อกูดิ
โอ้ยกูกูกูเก่งกว่ามึงอีก
หวยบี้อ่ะ
กูเก่งกว่ามึงอีก
ฮะ
ลบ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 
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหเฮียแล้วหลบตรงมีไฟสองตัวสบายละทั้ง X ทั้ง M เลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า
กระโดดขึ้นไปมันอยู่ข้างบน
ปิด ปิดประตู
เฮ้ยมันลงมาข้างล่างเอ็ม จ้าเอ๋
ใครวะใครตายใครตายวะ
เอ้ยตายเลยตาย
ใครตาย
กูบอกแล้วว่ามันลงมามึงก็ไม่ฟังไอ้เหี้ย
ปิดประตู ปิดไว้พี่ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
มันมาปะมันมาปะ เสียงใครวิ่งวะ
ใครใครอยู่ข้างนอกตบเสียงนะพี่
เสียงใครวิ่งวะ ไม่ใช่ว่าตายคู่นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใครไป
เอาหัว
ไป
หัวหัวพี่เอ็มด้วยวะ
เฮ้ยนิวเราอย่ากลัวอ้าวไอเอ็ม
มันไปเลย อ้าวพี่
ขิดขิดแล้วหนึ่งปะขึ้นรถ ทำไมไม่ออกจากมันไม่ออกจากละแวกนี้เลยเว้ย
โอ้ ขอโทษครับพี่ อ้าวพี่เอ็มหัว
อันนี้ใครอะหัวดีเหรออ๋อหัวดี
ใช่ใช่ อุ้ยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ออกมาจาก
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเหลือสองคนเริ่มใหม่นะไอไอไอนิวมึงโยนหัวกูเหมือนขี้เลยนะไอนิว
<laughs>
มันไปได้ยัง
มันไปยังพี่ มันไปยังพี่
เฮ้ย พี่ว่าสู้ว่ะเข็นรถเข็นรถชนแม่งเลยเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ขอขอเวลาในการสู้
เห็นชนได้เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอ
ว้า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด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  ไปยังเอ็ก
ว่า เช้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันไปยังพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปล่อตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปล่อตรงใต้บันไดนี้ดีกว่า ไม่งั้นมันไม่ออกจากไอ้นี่แน่นอนเลย
อุ้ยเฮีย
ฮัลโหล จุดสาม จุดสามออกไปตรงนี้เลี้ยวขวา หัวกะโหลกหายไปไหนเนี่ย ตามพี่มานี่น้อง ตามพี่มานี่น้อง ตามพี่มา ตามพี่มาน้อง
กำลังวิ่งหมด
เรียบร้อย อย่าห้าว ไปกดออกกดออก